คือผมจะให้ดูนะ ลักษณะของจอที่มี flicker หรือการกระพริบของจอเนี่ย เมื่อเอามือถือส่องมันก็จะเห็นว่า มีแถบขาวสลับดำเลื่อนๆไปเนี่ยเลื่อนๆไปขาวสลับดำเนี่ย คือจอที่เพิ่งสั่งมาเนี่ยมันมีการเกิด flicker effect จริง การเกิด flicker ก็เกิดได้มากขึ้นในกรณีที่เราปรับ จอให้มีแสงสลัวสลัวส่วนจอผมด้านซ้ายตรงนี้เป็นจอที่ไม่มี flicker เราจะเห็นว่าดูภาพยังไงอ่ะก็ไม่มีขาวสลับดำ อย่างเช่นผมเนี่ยเป็น Computer vision sydrome นะ เป็นโรคเนี่ย ดังนั้นอ่ะผมผมก็จะ sensitive แล้วผมเป็นคนมองจอ นานๆไม่ได้ ผมต้องจัดที่ นะ แล้วแล้วผมอ่ะได้หาข้อมูลเองว่าจอรุ่นที่ที่ร้านค้ากำลังจะขายให้ผมอ่ะ คือแม้แต่ข้อมูลใน ทางการของบริษัทเองก็บอกว่าไอ้จอรุ่นนี้เป็นจอที่ flicker-free นะ คนที่มีปัญหาสายตาสามารถจะซื้อมาใช้ที่บ้านได้ เขาประกาศเองว่าเอ้ยเป็นจอ flicker-free ร้านค้า Monitor to Home เองก็บอกว่ามีฟังก์ชัน flicker-free ดังนั้นผมเลยสั่ง